การไหว้พญานาคเนี่ยจำเป็นไหมต้องจุดธูปเทียนไหว้หรือว่าต้องใช้ของไหว้อะไรบ้างหลายท่านหลายคนสงสัยครับเดี๋ยวเรามาฟังกันว่าจำเป็นต้องจุดธูปหรือไม่ครับ อย่างที่เกริ่นเอาไว้นะครับหลายท่านหลายคนสงสัยว่าการจะไหว้ขอพรพญานาคต้องจุดธูปต้องจุดเทียนต้องมีของไหว้อะไรบ้างหรือว่าถ้าไม่มีของแล้วเนี้ยจะไหว้ได้หรือไม่ขอพรจะสำเร็จหรือไม่จริงๆแล้วนะครับการจุดธูปจุดเทียนนะครับเป็นอามิสบูชาคือต้องแยกก่อนว่าการบูชามีสองอย่างก็คืออามิสบูชาแล้วก็ปฏิบัติบูชานะครับอามิสบูชาคือการจุดธูปเทียนของไหว้ที่เป็นข้าวของเนี่ยเรียกอามิสส่วนการปฏิบัติบูชาคือการสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติบูชาดังนั้นถ้าเราจะเดินสายหรือเราอยากจะปฏิบัติตน แบบอามิสบูชาเราก็ควรต้องมีของไหว้ต้องมีการจุดธูปเทียนกลิ่นธูปและควันเทียนนะครับเป็นดั้งเดิมหรือว่าเป็นการบูชาแบบดั้งเดิมเก่าแก่เป็นเครื่องสื่อให้กับให้กับตัวเราเองให้กับหลายๆท่านหลายๆคนที่จะน้อมจิตน้อมใจไปสู่สิ่งสักการะหรือไปสู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นการที่จะจุดธูปควันเทียนมีความจำเป็นเป็นธรรมเนียมปฏิบัติดั้งเดิมของครูบาอาจารย์ที่สืบต่อกันมาและก็ที่สำคัญก็คือว่าจิตใจของของมนุษย์ของเราเนี่ยนะครับ มีสมาธิหรือว่าความมีเจตนาเนี่ย บางท่านบางคนเนี่ยอาจจะไม่แน่วแน่บางท่านบางคนเนี่ยครับอาจจะขึ้นขึ้นลงลงดังนั้นการจุดธูป การจุดเทียนการน้อมจิตไปในการปฏิบัติไปเนี่ยนะครับจะทำให้จิตใจเราเนี่ยหรือว่าเจตนาเราเนี่ยครับเป็นสมาธิมากขึ้นน้อมไปมากขึ้นและเมื่อน้อมไปมีเจตนาที่เป็นสมาธิมากเนี่ย การบูชา การขอพร ก็จะทำให้สำเร็จผล ก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าถึงนะครับเข้าถึงเจตนาที่ดีงามตัวนั้นเนี่ยพรที่ขอก็จะสำเร็จไวดังนั้นการจุดธูปเทียนบูชาเนี่ยมีความจำเป็นมากๆถ้าต้องการความสำเร็จเราก็ต้องทำให้ถูกต้องแล้วก็ต้องทำให้ดีนะครับ